โมโหลาน
วันนี้เราจะมากิน
ราเมงอะไรเนี่ย cafeteria
ราเมง ราเมง cafeteria
นี่ชื่อร้าน cafeteria ร้านใหญ่อยู่นะครับมีป้ายมีป้าย
ฝนตกปล่อยๆนะครับ นี่ อ่ะไป
กลิ่นหอมเลย
ว้าว น่าจะมีไอศกรีมด้วยนะ
โอ้ยโอ้
อุ๊ย ทีวี อ่ะ เดินเข้ามา เอาก็เธอไม่ได้
ฮัลโหล
เข้ามาที่ร้านแล้วนะคะ โทนี่เป็นอะไรอ่ะ โทนี่ก็จะกิน โอ้ บรรยากาศ ว้าว
Thank you เขามีราเมง oyster ด้วยอ่ะเอ้ยมีอันนี้ไม่รู้ว่ะ oyster from Hiroshima
Fried oyster
fried oyster set meal
อ๋อ นี่ไง fried oyster บวกอีก300นี่เป็นเมนูนะครับ ให้ป๊าป๋าดูบรรยากาศร้าน
ดู
น่ากินมากๆเลย
ต้องอย่าง
อ่ะให้แอนโทนี่เลือก เขาอยากกินอันนี้เหมือนกันนะ แต่มันไม่มีซุปอ่ะ
แต่อันนี้มันคือเนื้ออะไรอ๋อนี่คือ
ทันตันนูโด spicy เนี่ย
อันนี้มันคืออะไรวะราเมง with building up of meat คืออะไรวะ
เมื่อวานเรากินกันแล้วไงครับ เดี๋ยวให้ป้าเลือกเมนูไปก่อนนะครับ
คาเฟ่เรีย
อันนี้นะครับก็มี
ไก่ทอด
เกะ
ไง
นะครับ
เกี๊ยวซ่า
ข้าวเดี๋ยวป้าขอทานข้าวแล้วก็อันนี้
ข้าว ป้าทำน้ำจิ้ม
จาน น้ำจิ้มเกี๊ยวชา
ให้ป้าทำ โทนี่ก็กินนะ
กินไหมโทนี่โทนี่กินไหมครับ
โทนี่ชอบกินคาราเกะ
โทนี่กินชอบกินคาราเกะไหม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวโทนี่เขาอยากกินซูชิก็ปล่อยเขา
อ่ะ ต้องหาช้อนให้เขาอ่ะ
พอแล้วโทนี่พอนะครับ
ที่นี่ไม่มีอ่ะมันไม่มีช้อน
ราเมง จานใหญ่มาก
จานใหญ่มากสุดยอดราเมงเฮ้ยแต่เขาไม่มีนี่ว่ะ
เนื้อ ไม่มีอะไร
ไม่มีไข่ลืม
ว้าว อ๋อ เพิ่มไหม ล่ะ
Thank you ไม่เป็นไรหรอก
แล้วดูนี้
นี่ทันทันราเมง spicy super เอาข้าวไว้กับ
ป๋า
ทันทันเมง เป็นเหมือนแบบ ราเมงเผ็ดเผ็ดน้ำขลุกขลิก มากับ หมูสับ อร่อยมาก มีความเผ็ดแต่เผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดมาก
เอาให้มาม่าทำไม ไม่เป็นไร ขอบคุณครับ
คือ เขาบอก spicy แต่จริงๆผมว่า
ขอบคุณครับโทนี่
ไม่เท่าไหร่ ผมก็เลยต้องขอใส่พริกเพิ่ม
โทนี่อยากใช้ใช่ไหม
โอ้โทนี่ต้องโรยอันนี้อ่ะเพราะ
ผมก็เลยต้องขอใส่พริกเพิ่มนิดนึง
อันนี้
เพราะมันไม่ค่อย spicy เท่าไหร่
จะขอมาม่าก็บอกมาม่าดีๆครับ พอแล้วครับ พอแล้วเยอะไปแล้วลูก กินให้หมดนะครับ
แต่กลิ่นนะ <coughs> มันเป็นกลิ่นมันเหมือนมีกลิ่นขิงอ่ะเหมือนกลิ่นมันมีกลิ่นแบบ กลิ่นขิงนิดๆอ่ะ
จริงเหรอ
อืม อืมมันไม่ได้ลองไหม
ลองลองลอง วันนี้เรามากินร้านลา
เอง
นี่ อืม อืม อร่อยอ่ะ แต่สำหรับเขาอ่ะ
มาม่าป๊าป๊า
เค็มไปหน่อย
มาม่ากับป๊าป๊า
อืม
พวกเรากินราเมงเสร็จแล้วพวกเราไปกินซูชิโอเคไหม
วันอื่นครับ ถ้า รอวันอื่นวันไหนหิวแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกินกัน
มันคือตอนนี้มันนี่หิวอยู่อ่ะ
สไปซี่นิด
อืมอืม
ๆอืม
โอเคไหมป๊าป๊า
อืมอืม
ให้ป๊าป๊าค่ะ
ครับ
วันนี้ลองกินดู อือหือ
มา สลัดไหม
เนื้อหลักเหรอ
อะไรนะ
ได้
ไม่จะกินก่อนนะ
อ่ะ
แม่พี่กลัวว่าอันนี้จะหมด
อืม อืม
เราเริ่มเดี๋ยวเริ่ม <laughs> เดี๋ยวเนี่ยกินพันจะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเองไม่ได้ลองราเมง อ่านี่นะครับ
จริงเหรอเหมือนกันเลยเหรอ
นั่งกินราเมง ร้าน ชื่อร้านอะไรนะ
คาเฟ่เทเลีย
ราเมงคาเฟทีเรีย อันนี้ก็คือ ที่เห็นนี่คือเป็น ทันทันเมงก็คือว่ามันจะไม่ได้มีน้ำซุปอร่อยนะอร่อยอร่อยอีกแบบหนึ่งที่ผมใส่พริกป่นเพิ่มขึ้นด้วย
อ่ะเดี๋ยว
อืม อร่อยมาก
เดี๋ยว
แล้วก็มาม่า
นี่ ของมาม่าเหรอ ของมาม่าก็เป็น กินแชร์กันกับป๊าป๊า อันนี้สลับมาเป็น noodle soup นะครับ อันนี้ชื่อเมนูอะไรไม่รู้
ก็ราเมงของเขาอะ
อืม ของแอนโทนี่อ่ะ
แล้วก็ของแอนโทนี noodle soup chicken
อืม
ราเมง
เกี๊ยวซ่าครับอันนั้นเรียกเกี๊ยวซ่า
เจียวจ้า
อืม
เกี๊ยวซ่า
อืม
แล้วก็น้ำจิ้ม
อืม
แล้วมันใส่แก้วแบบนี้
โอเค Be careful <laughs> stop ไม่ได้มือ
อืมมา ต้องตับต้องตับ มา
Can I have some more chickens?
อือฮึ
Thank you.
เหมือนเดิมค่ะ คุณหนูนิกชอบสั่งมาเยอะๆ แล้วก็กินไม่หมดค่ะ ดูสิคะแจ๋วก็เสียดายเสียดาย จะกินต่อดีไหมนะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Hiroshima นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้มาลองร้านนี้เลยค่ะ นั่นก็คือชื่อร้านว่า Circle One ค่ะ เป็นร้านมือสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
เรามาดูกันบรรยากาศ
นี่ล้างมือหน่อย
ไม่เห็นมีเฟอร์นิเจอร์เลย
ชั้นสองป่ะ
เฟอร์นิเจอร์เขาไม่น่าจะเอาไว้ชั้น
นี่ดู
อุ้ย
รองเท้า
อุ้ย
อุ้ย
Look ได้นะ
เธออยากได้เหรอ
ดูอยู่ เฮ้ย อะไร
รองเท้า
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
คิดดูดิ เรามาร้านมือสอง บรรยากาศ ถามเขา
Furniture. โอเค
อ๋อ for
ครับ
โทนี่ดู แล้วตรงชั้นนี้มีอะไร
นี่เป็นแค่พลาสติก อาจจะไม่
พามาร้านเฟอร์นิเจอร์
แต่ไม้มันไม่
ไม่รู้อ่ะพี่ แต่เก๊ะเก๊ะประมาณนี้แหละ เฮ้ย
อืม
อันนี้ก็ไม่แย่นะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ไม้
ไม่แย่
นี่มีอันนี้นี่ โอ้ยแพงจังเลย
อันนี้ไม้ดู
แต่สไตล์นี้ ไม่ใช่เรา
ลายไม้มะม่วง
อันนี้ไม่แย่แต่ว่ามันไม้ดูสิ
มันมีลายใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ไงเตียงโทนี่
เฮ้ย
ซื้ออย่างนี้ซื้อใหม่
ราคาไม่ได้ถูกอะเนาะ
เออราคาไม่หนีของใหม่
ครับครับ
มาดู
อะไรลูก อ๋อ นั่นของดอนนี่ เป็นรูปหัวใจเนี่ย
เออ
วันนี้พามาดูร้านมือสอง
ที่มาของพี่เจออะไรเนี่ย
นี่ก็พวกชั้นพลาสติก เขาก็มีขาย
ไปชั้นหนึ่งได้ไหม
2,600
ไม่ใช่ไปชั้น
เดินมาถึงตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีขายพวกชั้นพลาสติกค่ะ ดูราคาแล้วก็ไม่ได้ถูกนะคะ ตกใบหนึ่งก็ประมาณสัก 2,000 กว่าเยน 3,000 กว่าเยนก็มีนะคะ ซึ่งก็ถ้าเป็นของมือสองแล้วราคาก็ถือว่าค่อนข้างสูงไปหน่อยอะค่ะ เราตั้งใจจะมาดูเฟอร์นิเจอร์กันนะคะ แต่ว่าราคาเฟอร์นิเจอร์สำหรับเราแล้วเราก็ยังรู้สึกว่า ค่อนข้างแพงอยู่ดีค่ะ วันนี้ก็เลยไม่ได้อะไรค่ะ พามาชมบรรยากาศไปเพลินๆแล้วกันนะคะ
เหรียญนี่แพง 300เหรียญนี่ยังว่าแพง
อันนี้ก็จะเป็นพวก โซฟาชั้นนี้นะครับ ร้านเฟอร์นิเจอร์ก็ไม่ได้ถูก อันนี้ก็จะเป็นพวก
ลองเดินดูลูก
ขนมมีทั้งหมด
ถ้าจะมีก็มีที่นี่แหละ
4ชั้นด้วยกันนะครับ ชั้น1อะเมื่อกี้นี้มี ชั้น 1
มันคืออะไรลูก
คืออะไรอ่ะ
Loading Sports Card มันก็ส่องไปทั่ว ต้องเช็ดไหมเนี่ย เห็นอะไรไหม
โอ้โห
เห็นอะไรไหม
ลองทำแบบนี้สิ
นี่เดี๋ยว จานชาม นี่เป็นร้านมือสองนะครับ นี่บรรยากาศนี่ ถ้วยชา มีความคาวาอิ เยอะมากๆ คือ ร้านมือสองที่นี่เขาก็ถือว่าค่อนข้างทำสะอาดอะนะ นี่ดูหม้อเมื่อ บรรยากาศนี่พวกแก้ว เขาก็มีหมด จานชาม อันนี้100 เยน เบียร์กระแดง เรื่องนี้นะ คิดถึงอาม่า อาม่าชอบ ดูบรรยากาศขายของมือสอง นี่ ถ้วยซุป100 เยน จานชาม อันนี้เอาไปใส่พวกแบบ น้ำจิ้มน้ำเจิ้มได้เหรอ ดูความน่ารักดิ 100 กว่าเยน 110มันไข่ตุ๋น ทำไข่ตุ๋น จานมาเป็นแบบนี้เลย เยอะมาก อารมณ์เหมือนร้านบุ๊กออฟ 220อันนี้น่ารักมาก กีฟินจี้ ดู น่ารักมาก น่ารักไหม น่ารักมาก นี่ เขามาเป็นเซตอย่างนี้ เป็นคู่คู่สอง
พอได้มาเดินตรง โซนของพวกถ้วยชามแก้วชานะคะ จะรู้สึกว่าคิดถึงมามามากเลยค่ะ เพราะว่ามาม่าเป็นคนที่ชอบดูของอะไรพวกนี้นะคะ จะเป็นของเครื่องใช้ในครัวต่างๆ แล้วมาม่าเขาก็จะชอบของแบบน่ารักน่ารักสไตล์นี้เลยนะคะ อยากให้มาม่ามาเห็นมากเลยค่ะ
อ๋อ ดู บางคู่ก็ยังดูใหม่ๆ อืม อืม อย่างชั้นนี้ก็จะเป็นพวก โอ้ชุดกิโมโน อันนี้เป็นร้านมือสองดั้งเดิมเลยนะเนี่ย ชุดเจ้าสาวด้วย นี่
業務連絡、業務連絡、玉井さん、玉井さん、内線13番までご連絡くださいませ。
เฮ้ยไม่
ไอ้อะไร ตัวละ200
ใครเอา
เยน ตัวละ2 เหรียญเอง
ไม่เอา
ทำไมเราก็เขาจะเอา อ่ะ
Daddy, can I see this golden?
แล้วเขาอยากได้ไปสะสมของเขา
โอ้โหพี่ ปกติพี่ไม่ได้
I want to see this one, Daddy.
มีอยู่แล้วว่าเดี๋ยวก็ไม่ได้เก็บอ่ะ
เฮ้ยซื้ อไปให้กูนี่มีอย่างนี้ด้วยนะ
ให้กูนะ
เออเออเดี๋ยวซื้อไปให้กู
ให้กลุ่มหมดเลยอันนี้เหรอ
ใช่ให้โทนี่ลองแกะเล่นก่อนเดี๋ยวลองไปหาถามกูก่อน
แต่ก็ค่อนข้างเก่าอยู่กระเป๋า
อันนี้จะลูกของอันนี้
กระเป๋าอะไรอ่ะ
มันไม่เดี๋ยวไปเลือกอีกร้านหนึ่งโทนี่ร้านนี้ร้านนี้
870,000
นะเท่าไหร่
ไม่รู้จะซื้ออะไร
7,000
ไม่รู้
ตรงนี้อะป๊าป๊า
กว่าเหรียญ
7,000กว่าเหรียญ
อืม
7,000คือเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
200,000กว่าเหรอ
ไม่รู้จะซื้ออะไรตรงนี้ป๊าป๊า
โทนี่อย่างนี้แนวนะป๊าป๊าพูดแล้วนะ มีอีกร้านหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวพาไปร้านที่มันมีของที่มันดีกว่านี้
อืม
ร้านนี้ของมันไม่ดี
นี่ชอบร้านนี้นะ
นี่
โทนี่ไม่รู้จักรอยแก
50,000 อันนี้50,000กว่า
ชอบร้านนี้แต่ว่า
เท่าไหร่เออ500 เหรียญ
ไม่อยากซื้อกับ
อืม นี่ก็เป็นของมือสองของที่นี่ลด10%ด้วยนะครับ ที่แต่มันมี booster เมื่อกี้เพียรเห็น
อ๋อไม่ต้อง
อ่ะก็นึกว่าเผื่อซื้อไว้ให้โทนี่เออแต่
ไม่ได้ก็ใช้อันนั้นไปแล้วที่นี่ไงโรเล็ก
ไม่ที่นี่ไง
โรเล็กนั่นเองเท่าไหร่
Daddy
5,000กว่า
570,000เออหก
โอ้แพง
ออกจากร้านมือสองกันมาแล้วนะคะ เราก็มาเดินห้างกันต่อค่ะ โทนี่เขาอยากได้เพชรมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามาดูเฉยๆนะคะ เรายังไม่ซื้อค่ะ มาดูกันซิว่าโทนี่เขาอยากได้อะไร
หน้าตรง
อุ้ย
ชอบไหม
<laughs>
น่ารักไหม
อุ้ย
โอ้ย
ตัวไหนอ่ะ
ไอ้คนที่ชอบตัวตรงนี้อ่ะ น่ารักมากๆโอ้ได้ไหม
อืม
ได้ไหม
อุ้ยมามากลัว เอาเหรอ
หมดไปแล้ว1วันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ชื่อช่อง
SaleeyaMamaMia
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
Whee!